อ้ายหมู่กูมันไปทางใดวะ มันคือนานมาแท้ มื้อนี้ก็ฮอดเวลานัดกันแล้วเด้อเนาะ คือนานมาแท้ เว้ย มาพอดีเด้อนี่ เอ้ย บักห่ามึง กูจ่มหามึงอยู่นี่ มานี่ มานี่ มานี่
ว้าว
เฮ้ย เอา เพื่อน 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 โอ้ ขอบคุณหลายๆ เพื่อนเอ้ย เฮายากไปพุ้นล่ะ เฮาไปพุ้นล่ะ กลางทุ่งกลางทาง เฮาไปใส่ปุ๋ยมา ฮวดแต่แล้วว่าหั่น จนดึกดื่นเที่ยงคืน
ว้าว
พ่อแม่กูก็บ่ให้พากูขึ้นมาตะเว็น ให้กูไล่กูใส่พุ้นล่ะ หัวจักทุ่งพุ้นล่ะ ยาวพุ้นล่ะ ไปฮอดพุ้นล่ะ ว่ามัน 3-4 กิโลได้
ฮะ
โอ้ย บ่ทันได้ยกเลยตอนนี้ เอา ยกก่อนเถอะเพื่อน เฮ้ย แซ่บ เยี่ยม เยี่ยมเพื่อน ดีแล้ว ดีแล้ว ฮู้จักทำมาหากิน ฮู้จักใส่นั่นใส่นี่ เอาปุ๋ยไปใส่ข้าวใส่นาให้ผู้เฒ่า โอ้ย เยี่ยม เยี่ยมเพื่อน โอ้ย ว่าแต่อันนี้ก็สิเบิดแล้วเนาะ มีจักซาวบ่ อุ้ย มีอยู่ตั๊ว กูลักเสี่ยงเงินเมียกูไว้ จักบาท เดี๋ยวกูเบิ่งก่อน ว้าย ซาวอีหลีเพื่อนเอ้ย มันเป็นตาได้บ่ล่ะ เอา เอา เอา
ฮะ
หยุดเลย เจ้าสิเอาตังค์ให้พ่อข่อยซื้ออีกแล้วติ
อุ้ย ลูกผู้ใดล่ะ เว้ย อีหล่าน้อยตัวนั้นน่ะ ลูกโตติ ไว้ พ่อเอาเงินให้ พ่อติดหนี้เงินพ่อซื่อๆ พ่อเอาเงินมาคืน อีหล่า
บ่แม่นหรอก อย่ามาขี้ตั๋ว
อุ้ย อุ้ย อะลูก แม่นอนแล้วบ่ ไปนอนกับแม่ไป พ่อกำลังคุยธุระส่วนโตอยู่กับหมู่พ่อเนี่ย ไปอีหล่าไปนอนไป อีหล่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่ ไป ไป ไป
ก็คือกัน เข้านอนเลย แม่บอกว่าให้เข้านอน
อุ้ย อุ้ย ครับ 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 แม่บอกเข้านอนติ โอ้ เพื่อน เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยว่ากันเด้อมื้อนี้ อันนี้ก็สิเบิดแล้วล่ะ เดี๋ยวกะมื้ออื่นค่อยว่ากัน เงินที่โตให้ เฮาก็สิเก็บไว้ก่อนเนาะ มื้ออื่นค่อยว่ากัน
หยุดเลย พรุ่งนี้ก็บ่ต้องกิน ทั้งพ่อทั้งหน้า
อุ้ย จบกันเพื่อน โอ้ย คงแถมเฮาคงบ่ได้กินแล้วล่ะ